ใครที่เกิดเดือนพฤษภาวันไหนก็ได้ อ่าคุณแม่ด้วยพี่น้อยอย่าเพิ่งอยู่ตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อน อ่า
อ่าเดี๋ยวแม่มา นี่ถึงกันแล้ว วันนี้วันประเสริฐคล้ายวันเกิดของคุณ ขอจงผลบุญช่วยค้ำจุนขอจงผลบุญช่วยค้ำจุน สบายวันเกิดวันนี้ขอให้มีสมบัติมากมายเข้าถึงพระธรรมกายคิดสิ่งใดสมใจปอง พระธรรมกายคิดสิ่งใดสมใจปองวันนี้วันประเสริฐคล้ายวันเกิดของคุณ ขอให้สมบัติมากมายเข้าถึงพระธรรมกายคิดสิ่งใดสมใจปอง
อ่าเดี๋ยวถ่ายรูปหมู่กันด้วยนะตรงกลางตรงกลาง อ่าตรงกลาง
นะหนึ่งสองสามครับ สวยมากครับ
วันเกิดวันนี้
อ่าไม่ดีฮะนี่ฮะ
ช่วย
โมทนาบุญกับโยม ดรบัญชาพงศ์นะครับแล้วก็ โยมดรเค้กนะที่วันนี้เดินทางมาตั้งใจมาเลยมาจากไกลนะ มาจากไกลใจมาถึงใจ
ศูนย์กลางกายของพวกเราทั้งหลาย เพราะฉะนั้นวันนี้
ได้ว่าห้าทรัพย์ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนมันก็จะไหลมาสู่ศูนย์กลางกายของพวกเราให้เราได้มาสร้างบุญสร้างบารมีเติมเต็มความดี
ก็ให้ท่านทั้งหลายนึกถึงชื่อนึกถึงหน้าบุคคลนั้นเป็นที่รัก พระผู้ผ่ามาผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ได้ให้โอวาทกันว่า จะดังไปถึงพระนิพพานจะนำคำอธิษฐาน ที่ท่านทั้งหลายได้อธิษฐานนี้สืบต่อไปนะ ยะถาวาริวาเม วะเมวะอิโนอิ อิทิทังบะตุทังตุมหังสัพเพ ปุเรนตุสังกัปปา จันโท ปะระโส
ปิโย
วิวัฒนวันตรายโย สุขี ทีฆายุ เต ภวัน ตรายโย สุขี ติโย วินาศตุมา สีริสั
นิ วุฒาปจายโน ทิโร วันนาโต ปฏิปเมนะโต สุขังโส อธิคาจติ คายุยาสวา โห ติยา กยา ตุปปะสติ ติระตนา ตุอาเสสโต ชย ติธานังลาภังโส ติภาคยังสุขังภาพุทธานุภาเว นะสตาโส ทิภวันตุเตภวันตุสัพพธัมมานุภาเว นะสตา โส ทิภวัน